Y 2ตัวมาอีก 1,800 บาท Y 1ตัวคุณผู้ชมมาอีก 600 บาท Y 1ตัวอีกแล้วครับผมมาอีก 3,000 บาท สวยๆ Y 2ตัวโอ้ย 3,750 บาทแจ๋วมากโอ้ยมาอีก 4,800 บาทไหลไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boy and the Gang ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจงเว2ที่มีอัตราชนะ 97% คุณผู้ชมถือว่าสูงมากๆนะครับเอาละครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์2ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็พกทุนมาประมาณ300 บาทนะทุกคน bet ที่20 บาทนะครับจะเป็นไงก็อย่าลืมรับชมให้จบกันด้วยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะทุกคนก่อนจะไปโอ้เกือบลืมไปเลยคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้เข้าฟรีสปินไปแล้วครับผมทุกคนวันนี้ทุน300 บาท bet ที่20 บาทจะเป็นยังไงนะครับโอ้โห48 บาทคุณผู้ชมคูณ6ไม่ไหลนะครับสำหรับคนที่แบบสายทุนน้อยนะผมว่าน่าจะถูกใจคลิปนี้นะไปผมไปลุยกันต่อดีกว่านะทุกคนโอกาสเหลือ6 ครั้งนะครับ10 บาท Y 2ตัวคูณ4มาอีก112 บาทนะครับคูณ6โอ้โหไม่ไหลเฉยคุณผู้ชม122 บาทนะครับที่ปิดไปเมื่อกี้นะคุณผู้ชมจังหวะนี้36 บาท Y 3ตัวมาอีก288 บาทคูณ6โอ้โห66 บาทเท่านั้นคูณ10 3,600 บาทคุณผู้ชมโอ้โหมาอีก980 บาท Y 2ตัวโอ้ยมาอีก20 บาทครับผมไหลหรือเปล่าโอ้โหสวยสวยคุณผู้ชม <laughs> สวยงามมากๆครับผมโอ้โหเป็นเงินรางวัลก้อนโตไปแล้วนะ โอ้ยสุดจัดเลยครับผมทุน300 บาทบวกยับยับคุณผู้ชมสำหรับการเข้าฟรีสปินของเราในรอบนี้นะโอ้ยเดี๋ยวเรารอสรุปยอดกันสักครู่นะทุกคน โอ้โหสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะครับสำหรับสล็อตมาจองเว2ปิดไปที่ 4,990 บาทคุณผู้ชมเป็นเงินรางวัลระดับ super mega โอ้โห แจ่มแมวครับผม สวยงามมากๆคุณผู้ชมไปครับผมลุยกันต่อนะ โอ้โหเหลือ2ครั้งไปแล้วครับผมเหลือ1ครั้งคุณผู้ชมยังไงครับผมการหมุนครั้งสุดท้ายโอ้โห48 บาท Y 2ตัวมาอีก280 บาท Y 2ตัวมาอีก36 บาทเบาไปนิดนึงครับผมคูณ10ไม่ไหลนะทุกคนโอ้โหปิดไปที่364 บาทครับผมรอบเมื่อกี้นี้เงินรางวัลรวมของเราปิดไปที่ 130 บาทสวยสวย <laughs> สวยงามมากๆคุณผู้ชมโอ้ยเอาเรื่องเกิน บวกมาขนาดนี้ก็ต้องขอขยับ bet สักหน่อยแล้วกันนะครับผมเป็น100น่าจะพอดีครับผมปั่นได้50รอบเลยนะ
五条。
ไปผมจังหวะนี้30 บาทวาย1ตัวไม่ไหลด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โห มีลุ้นฟรีเกมอีกแล้วครับผมโอกาส2ช่องโอ้ยมาแล้วโคตรจะสวยคุณผู้ชมจังหวะนี้ ช่องสุดท้ายไม่มานะครับแต่ว่า3ตัวก็เพียงพอแล้วสำหรับการเข้าฟรีสปินหรือว่าการหมุนฟรีนั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามสุดๆครับผม โอ้ยแจ่มจัดเลยนะจังหวะนี้60 บาท Y 3ตัวมาอีก240 บาทคูณ6โอ้โห300 บาทนะคุณผู้ชมปิดไปครับผมโอกาสของเราเหลือ8ครั้ง20 บาท Y 1ตัวโอ้โห เบาเกินคุณผู้ชม7ครั้งครับผมโอกาสของเรานับถอยหลังไปเรื่อยๆนะ เหลือ5ครั้งไปแล้วครับผมโอ้โห80 บาท Y 2ตัวคุณผู้ชมมาอีก80 บาทครับผมคูณ6โอ้โหมี scatter มา1ตัวนะ ไปผมลุยกันต่อคุณผู้ชม รอบนี้จะทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้240 บาท Y 1ตัวโอ้โห เบาเกินเหมือนจะไม่รอดคุณผู้ชม โอ้ยเงียบจัดครับผมจังหวะนี้360 บาท Y 2ตัวมาอีก880 บาท Y 2ตัวมาอีก 1,230 บาทคูณ10โอ้โห 2,400 บาทแจ๋วแจ๋วไหลหรือเปล่าโอ้โหได้อยู่นะคุณผู้ชมอุ้ยนึกว่าตอนแรกผมแบบ ถอดใจไปแล้วนะผมคิดว่ามันน่าจะเกลือนะสำหรับการเข้าฟรีสปินรอบนี้นะแต่ว่าสุดท้ายก็มาครับผมมาตามนัดมาแบบสุดจัดครับผม 4,870 บาทคุณผู้ชมเป็นเงินรางวัลเมกะนั่นเองครับผมโอ้โหสวยจริงๆคุณผู้ชมเหลือ1ครั้งนะ ยังไงครับผมจะมาอีกหรือเปล่าโอ้โหการหมุนฟรีครั้งสุดท้าย180 บาท Y 2ตัวมาอีก459 บาท Y 2ตัวมาอีก 2,340 บาท Y 2ตัวมาอีก 1,800 บาท Y 1ตัวคุณผู้ชมมาอีก600 บาท Y 1ตัวอีกแล้วครับผมมาอีก 3,000 บาทสวยๆ Y 2ตัวโอ้ย 3,750 บาทแจ๋วมากโอ้ยมาอีก 4,800 บาทไหลไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวโอ้โหโคตรจะสุดจัดประหลัดบอกมากๆคุณผู้ชมโอ้โห ผมไม่รู้จะพูดว่าไงเลยครับผมโอ้โหคุณผู้ชมไหลยาวๆนี่คือเสน่ห์ของเกมสไตล์เก็บตัวคูณจริงๆนะคุณผู้ชมโอ้โหคูณ10ไหลมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับผม โอ้ยคุณผู้ชม รอสรุปยอดสักครู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงเหมือนกันครับผม โอ้ยมันสุดเกินคุณผู้ชม ปีไปที่ 16,930 บาทเป็นเงินรางวัลระดับ super mega เลยทีเดียวโอ้ยแจ๋วจริง โอ้โห เงินรางวัลรวมของเราเท่าไหร่ครับผม ปิดไปที่โอ้โห 22,520 บาทคุณผู้ชมโคตรจะแจ๋วครับผมตอนแรกถอดใจแล้วนะคิดว่าการเข้าฟรีเกมครั้งนี้น่าจะเกลือกว่ารอบแรกนะครับแต่สุดท้ายโอ้โหจัดหนักจริงคุณผู้ชมโอเคผมวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนโอเควันนี้ผม Boy and the Gang ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ